สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มและสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 28 มิถุนายน พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU กราฟ GU วันนี้นะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวจะจบแท่งวันนะคะ แต่ว่านะคะดูได้ชัดเจนว่ากราฟ GU นั้นมีแรง sell นะคะ เนื่องจากไปเจอต้าน time frame H4 มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ time frame H4 ค่ะไม่สามารถขึ้นได้นะคะทำให้ GU โดนกดราคาลงมาค่ะนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนต้านนะ แล้วเดี๋ยวไปดูที่ H1 ค่ะสำหรับ H1 นะคะ ตรงนี้จะกราฟนะคะ จะเป็นลักษณะคือ sideway วนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายก็อาจจะเลือกทางใดทางหนึ่งนะ วันนี้ถ้าเราจะเล่น sell GU ก็ต้องไป sell ด้านบนนะ ถ้า sell GU ก็คือต้องไป sell คือวันนี้ถ้าเขาไม่สามารถยืนเนี่ยโซนนี้ได้ก็จะโดนกดลงมานะคะ หรือว่าอาจจะไม่ขึ้นไปเลยนะ เพราะว่ากราฟมีแรง sell นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็โอกาสที่กราฟ GU จะลงมาก็มี 1 จุดนี้นะคะ นี่คือแนวรับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโซนข้างล่าง อันนี้ก็แพมจะขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสลงมามากกว่านะ เวลาเรารู้ว่ากราฟจะลงมามากกว่าเนี่ยค่ะ เราต้องเช็คแนวรับดีๆ เพราะว่าเขาเรียกว่ามีแรง sell นะคะ นะคะ ตรงนี้ น่าจะยังไม่เปลี่ยนทิศทาง เพราะว่าวันนี้คือกราฟมีแรง sell ปุ๊บค่ะ อาจจะมีการไป backtest แนวต้าน แล้วสุดท้ายคือขึ้นไม่ได้ก็หันหัวลงมาแบบนี้นะคะ อันนั้นก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียด แล้วก็เช็คแท่งเทียนนะคะ เช็คปริมาณแรงซื้อขายก่อนเข้าซื้อขายทุกครั้งนะคะ แล้วก็ไหวตัวให้ทันนะคะ สมมุติว่ากราฟเช่นเรามองว่ากราฟจะลงค่ะ แต่ว่ากราฟนะคะ pattern ทั้งหมดแล้วไม่ใช่การลงนะคะ อาจจะเป็นการขึ้น เราก็ต้องดูดีๆนะคะเทรดเดอร์สำหรับคลิปนะคะการวิเคราะห์กราฟคู่ GU วันนี้เดี๋ยวโค้ชแพมให้ไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่ชอบการเทรดทุกคู่เงินนะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุก